ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงทุกๆท่านนะครับ
ยุคซึ่งมีนะคะผู้ มาจำหน่ายนะคะอาหารหลากหลายซึ่ง
พุทธย้อนยุคประวัติศาสตร์เมืองพระบางสุโขทัยประจำท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านธนาคมจงจีระประธานในดังๆแสดงความยินดีกับทีมที่ห้า
ราชการ ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์
หนึ่ง ขอเสียงตบมือดังๆเรียนเชิญท่านประธานสภาครับ ครับเป็นครั้งที่สองนะครับและคุณประการครับ ครับและณบัด ได้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานและประกอบพิธีขอขมา พระแม่คงคา ซึ่งพวกเรารวมถึงการทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในแม่น้ำ เป็นการมีท่านวัฒนาพลนุ่มแดงท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาองค์การนั้น ท่านประธานในพิธีจะชมนิทรรศการและเดิน
เรามาถวายผ้าป่าผ้าป่าวันลอยกระทงนะครับ
การ หลวงพ่อทอง
ไอ้ตู้ของทางวัดนะครับ
รำโทนนะครับจากมหาวิทยาลัยราช